สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้กับช่างติ๊กนะครับวันนี้ ตอนนี้นะครับเป็นจักรตีนตะกุยนะครับ ดี วาย นะครับ อ่าตัวนี้ตีนตะกุย ดี วาย นะครับ ยี่ห้อเจมซี่นะครับรุ่น เค แอล นะครับ เห็นชัดไหมเอ่ย เค แอล ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม ดี นะครับตีฐานนี่ครับเป็นระบบมอเตอร์ direct นะครับมอเตอร์ direct ปรับความเร็วนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ด้านนี้นะครับเปิดสวิตช์ด้านนี้นะครับอ่าสวยงามครับมอเตอร์ในหัวด้านล่างไม่มีนะครับ อ่าตัวนี้นะครับเป็นตีนตะกุยนะครับตัวนี้ อ่าหนาบางหนาเต็มที่ได้เลยนะครับตัวนี้หนามาก ดีมากตัวนะครับ อืม อ่า สวยงามครับตัวนี้ ตีนตะกุยปรับด้านนี้นะครับตะกุยเร็วช้านะครับตัวนี้อ่าทีห่างนะครับตัวนี้ นะครับความเร็วบวกลบได้เลยนะครับตัวนี้มอเตอร์เล็กนะครับ อ่าเห็นไหมครับสวยงามนะครับตัวนี้ เป็นยี่ห้อเจมซี่นะครับ สวยงามครับ อืมปรับตัวก็ได้ด้านบนนะครับเป็นกระโหลกใหญ่นะครับตัวนี้กระโหลกใหญ่ เราจะไม่เป็นกระโหลกใหญ่นะครับตัวนี้ ใหญ่มากครับสวยงามนะครับ อ่า เจมซี่นะครับเจมซี่อ่าขอบคุณครับในการรับชมนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัย นะครับสวัสดีครับ